คุณรู้หรือไม่ว่าผลไม้รสหวานฉ่ำที่ทุกคนหลงรักอาจกำลังทำร้ายสุขภาพของคุณอย่างเงียบๆ หากกินผิดวิธี แต่ถ้ารู้วิธีใช้ให้ถูกต้อง มันจะกลายเป็นยาวิเศษที่ช่วยให้คุณมีสุขภาพดีและอายุยืน นั่นคือลิ้นจี่อัญมณีแห่งโภชนาการที่ไม่ใช่ทุกคนจะรู้ถึงคุณค่าที่แท้จริง วันนี้เราจะมาเปิดเผยความลับของผลไม้ชนิดนี้มันคืออะไร ทำไมคุณถึงต้องการมัน และกินลิ้นจี่อย่างชาญฉลาดได้อย่างไร คุณเคยกินลิ้นจี่หรือยัง ลองคอมเมนต์บอกเราดูสิ
ลิ้นจี่หรือที่รู้จักในชื่อลีชีเป็นผลไม้เมืองร้อนที่โด่งดังด้วยเปลือกสีแดงสดและเนื้อสีขาวฉ่ำน้ำข้างใน เมื่อกัดคำแรก คุณจะสัมผัสได้ถึงรสหวานสดชื่น กรอบและกลิ่นหอมอ่อนๆ ที่ทำให้ทุกคนหลงใหล ลิ้นจี่มักสุกงอมในช่วงฤดูร้อน ประมาณเดือนเมษายนถึงมิถุนายน และเป็นที่ชื่นชอบทั่วโลกด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ แต่สิ่งที่ทำให้ลิ้นจี่พิเศษจริงๆ ไม่ใช่แค่รสชาติ ภายในเนื้อฉ่ำน้ำนั้นมีขุมทรัพย์แห่งโภชนาการ วิตามินซีที่อุดมสมบูรณ์ สารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง และแร่ธาตุมากมาย เช่น โพแทสเซียม ทองแดง และฟอสฟอรัส ส่วนประกอบเหล่านี้ทำให้ลิ้นจี่กลายเป็นซูเปอร์ฟู้ดที่มอบประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายที่คุณอาจไม่เคยคิดถึง แต่คุณกินลิ้นจี่ถูกวิธีหรือเปล่า หรือแค่กินไปโดยไม่รู้ถึงพลังที่แท้จริงของมัน
ลองนึกภาพร่างกายของคุณเหมือนเครื่องจักร และทุกส่วนต้องการการดูแลเพื่อให้ทำงานได้ราบรื่น ลิ้นจี่คือยาธรรมชาติที่ช่วยให้เครื่องจักรนั้นทำงานได้ดีขึ้น มันไม่เพียงแค่อร่อย แต่ยังช่วยแก้ปัญหาสุขภาพมากมาย ตั้งแต่ปกป้องหัวใจ เสริมความแข็งแรงให้กระดูก ไปจนถึงป้องกันโรคภัยร้ายแรง แต่ที่สำคัญกว่านั้น ลิ้นจี่มอบความสุขเมื่อกินเป็นการเพลิดเพลินที่ทั้งอร่อยและมีประโยชน์ คุณอยากรู้หรือไม่ว่าประโยชน์แรกและสำคัญที่สุดของลิ้นจี่คืออะไร มาสำรวจไปด้วยกันเลย
ประโยชน์แรก ช่วยดูแลสุขภาพตับ ตับคือโรงงานกำจัดสารพิษที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย ทำงานไม่หยุดเพื่อขจัดสารอันตรายจากอาหาร แอลกอฮอล์ หรือยา แต่เมื่อตับได้รับความเสียหายจากการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป ขาดสารอาหารการติดเชื้อ หรือยาที่เป็นพิษอาจนำไปสู่โรคที่ร้ายแรง เช่น ตับอักเสบ ตับแข็ง หรือแม้แต่มะเร็งตับ นี่คือช่วงเวลาที่ลิ้นจี่ปรากฏตัวเหมือนฮีโร่ ด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง เช่น เบต้าแคโรทีน และโพลีฟีนอล ลิ้นจี่ช่วยปกป้องเซลล์ตับ เสริมการทำงานของตับ และช่วยฟื้นฟูความเสียหาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สารเหล่านี้ยังช่วยลดการอักเสบและป้องกันการโจมตีจากอนุมูลอิสระผู้ร้ายหลักที่ทำร้ายตับ
ตับที่แข็งแรงหมายถึงร่างกายที่เต็มไปด้วยพลังงาน ผิวพรรณสดใส และความสามารถในการต้านโรคที่ดีขึ้น แต่ในชีวิตสมัยใหม่ ตับของเรามักถูกใช้งานหนักจากอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ความเครียด หรือนิสัยการดื่มแอลกอฮอล์ ลิ้นจี่คือทางออกที่เป็นธรรมชาติและง่ายดาย เพื่อให้คุณดูแลตับได้ โดยไม่ต้องพึ่งยาราคาแพง คุณอยากให้ตับของคุณแข็งแรง เพื่อใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ทุกวันหรือไม่
มาต่อกันที่การสำรวจลิ้นจี่ ผลไม้ที่ไม่เพียงแค่อร่อย แต่ยังเป็นกุญแจสู่การมีสุขภาพดีในทุกวัน ถ้าคุณคิดว่าลิ้นจี่เป็นแค่อาหารว่างในฤดูร้อน เตรียมตัวแปลกใจได้เลย เพราะประโยชน์ต่อไปนี้จะทำให้คุณอยากเพิ่มลิ้นจี่ลงในเมนูทันที คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้ว่าลิ้นจี่สามารถเปลี่ยนแปลงสุขภาพของคุณได้อย่างไร
ควบคุมความดันโลหิตอย่างเป็นธรรมชาติ ความดันโลหิตสูงคือศัตรูเงียบที่คอยกดดันหัวใจและหลอดเลือด นำไปสู่ความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองหรือหัวใจวาย แต่ไม่ต้องกังวล ลิ้นจี่คือผู้ช่วยที่ยอดเยี่ยมในการรักษาความดันโลหิตให้คงที่ความลับอยู่ที่ปริมาณโพแทสเซียมที่อุดมสมบูรณ์ในลิ้นจี่ ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่ช่วยร่างกายปรับสมดุลของเหลว และลดความตึงเครียดในหลอดเลือด ยิ่งไปกว่านั้น ลิ้นจี่แทบไม่มีโซเดียม ซึ่งเป็นตัวการที่ทำให้ความดันโลหิตพุ่งสูง เมื่อคุณกินลิ้นจี่เป็นประจำ ร่างกายจะควบคุมความดันโลหิตได้ง่ายขึ้น ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายและเต็มไปด้วยพลังงาน โดยเฉพาะถ้าคุณมักรู้สึกเครียด หรือมีประวัติความดันโลหิตสูง ลิ้นจี่คือตัวเลือกจากธรรมชาติที่ช่วยดูแลสุขภาพโดยไม่ต้องพึ่งยามากเกินไป เพื่อให้ได้ผลลัพธ์สูงสุด ลองกินลิ้นจี่สัก 2-3 ลูกต่อวันเป็นของว่าง พร้อมกับดื่มน้ำให้เพียงพอและลดอาหารเค็ม คุณจะประหลาดใจเมื่อเห็นร่างกายตอบสนองในทางที่ดีภายในไม่กี่สัปดาห์ คุณมีปัญหาเรื่องความดันโลหิตหรือไม่ ลองเพิ่มลิ้นจี่ในอาหารของคุณและแชร์ผลลัพธ์ในคอมเมนต์สิ
ป้องกันโรคหัวใจ มีชีวิตที่แข็งแรงจากหัวใจ หัวใจคือเครื่องจักรที่ไม่เคยหยุดนิ่ง แต่ก็เปราะบางต่อวิถีชีวิตสมัยใหม่ เช่น การกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ขาดการออกกำลังกาย หรือความเครียดที่ยาวนาน โชคดีที่ลิ้นจี่คือเพื่อนคู่ใจที่ยอดเยี่ยมในการปกป้องหัวใจของคุณ ในเนื้อและเมล็ดลิ้นจี่มีสารประกอบฟีนลิกส์ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีพลัง ช่วยยับยั้งเอนไซม์ที่ทำให้หลอดเลือดหดตัว จึงลดแรงกดดันต่อหัวใจและลดความเสี่ยงของภาวะหัวใจวายหรือโรคหลอดเลือดสมอง นอกจากนี้วิตามินซีที่อุดมสมบูรณ์ในลิ้นจี่ยังช่วยเสริมความแข็งแรงของหลอดเลือด ป้องกันการสะสมของคราบพลัคที่ทำให้เกิดการอุดตัน สารฟลาโวนอยด์ในลิ้นจี่ยังทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกันหัวใจจากโรคอันตราย การวิจัยบางชิ้นยังระบุว่าคนที่กินลิ้นจี่เป็นประจำมีความเสี่ยงต่ออาการหัวใจวายน้อยกว่าคนที่ไม่กิน เพื่อดูแลหัวใจ ลองกินลิ้นจี่เป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่สมดุล ร่วมกับอาหารที่อุดมด้วยโอเมก้า 3 เช่น ปลาแซลมอน และออกกำลังกายเบาๆ คุณมีนิสัยอะไรที่ช่วยให้หัวใจแข็งแรง แชร์ในคอมเมนต์แล้วมาคุยกัน
ต้านมะเร็ง ปกป้องร่างกายจากภายใน มะเร็งคือหนึ่งในความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าผลไม้เล็กๆ อย่างลิ้นจี่สามารถเป็นอาวุธที่ช่วยป้องกันโรคนี้ได้ ลิ้นจี่อาจแน่นไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ตั้งแต่วิตามินซีไปจนถึงฟลาโวนอยด์และโพลีฟีนอล ซึ่งทำหน้าที่เหมือนนักรบที่ต่อสู้กับอนุมูลอิสระผู้ทำลายเซลล์และก่อให้เกิดมะเร็ง สารเหล่านี้ช่วยปกป้อง DNA ของคุณจากการถูกทำลายโดยสารเคมีอันตราย มลพิษ หรือแม้แต่ความเครียดจากชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การวิจัยระบุว่าสารในลิ้นจี่สามารถยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งบางชนิด เช่น มะเร็งเต้านมและมะเร็งตับ สิ่งที่ยอดเยี่ยมคือคุณไม่ต้องกินมาก แค่ลิ้นจี่ไม่กี่ลูกต่อวันก็เพียงพอที่จะให้สารต้านอนุมูลอิสระที่มีพลัง ลองกินลิ้นจี่ร่วมกับอาหารที่อุดมด้วยไฟเบอร์ เช่น ผักใบเขียวและผลไม้อื่นๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกัน คุณกำลังมองหาวิธีปกป้องร่างกายจากโรคหรือไม่ ลองเพิ่มลิ้นจี่ในเมนูของคุณและบอกเราว่ารู้สึกอย่างไรในคอมเมนต์
เห็นไหมล่ะ แค่ผลไม้เล็กๆ อย่างลิ้นจี่ก็มอบประโยชน์ที่ยอดเยี่ยมมากมาย แต่นี่ยังไม่ใช่ทั้งหมด ยังมีความลับอื่นๆ เกี่ยวกับลิ้นจี่ที่คุณจะอยากรู้ โดยเฉพาะวิธีที่มันช่วยให้กระดูกแข็งแรงและป้องกันภาวะโลหิตจาง คุณเดาว่าประโยชน์ต่อไปจะเป็นอะไร ติดตามต่อไป และอย่าลืมคอมเมนต์แชร์ความคิดของคุณ
ช่วยให้กระดูกแข็งแรง มั่นคงตลอดกาล กระดูกคือโครงสร้างของร่างกาย ช่วยให้คุณยืนตรง เคลื่อนไหว และใช้ชีวิตอย่างกระฉับกระเฉง แต่เมื่ออายุมากขึ้นหรือขาดสารอาหาร กระดูกอาจเปราะบางและแตกหักง่าย นำไปสู่โรคกระดูกพรุนหรืออาการปวดเมื่อย นี่คือช่วงที่ลิ้นจี่เปล่งประกายเหมือนเพื่อนคู่ใจ ลิ้นจี่มีแร่ธาตุสำคัญมากมาย เช่น ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม ทองแดง และสังกะสี ซึ่งเป็นรากฐานในการสร้างและรักษากระดูกให้แข็งแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สังกะสีและทองแดงในลิ้นจี่ยังช่วยเพิ่มการดูดซึมวิตามินดี ซึ่งจำเป็นต่อการดูดซึมแคลเซียมของกระดูก นั่นหมายความว่าการกินลิ้นจี่ไม่เพียงช่วยให้กระดูกแข็งแรง แต่ยังป้องกันภาวะกระดูกอ่อนในผู้สูงวัย
นอกจากนี้สารต้านอนุมูลอิสระในลิ้นจี่ยังช่วยลดการอักเสบรอบข้อต่อ ช่วยให้คุณเคลื่อนไหวได้คล่องตัวขึ้น เพื่อใช้ประโยชน์นี้ ลองเพิ่มลิ้นจี่ในอาหารประจำวัน ร่วมกับอาหารที่อุดมด้วยแคลเซียม เช่น โยเกิร์ตหรือผักใบเขียว และอย่าลืมเคลื่อนไหวเบาๆ เช่น เดินหรือโยคะ แค่ลิ้นจี่ไม่กี่ลูกต่อวัน คุณก็ช่วยสร้างกระดูกที่แข็งแกร่งเพื่อก้าวเดินอย่างมั่นใจในทุกวัย คุณดูแลกระดูกของคุณดีพอหรือยัง แชร์เคล็ดลับการดูแลกระดูกของคุณในคอมเมนต์สิ
ป้องกันภาวะโลหิตจาง เติมพลังให้ร่างกาย คุณเคยรู้สึกเหนื่อยล้า เวียนหัว หรือขาดพลังงานทั้งที่นอนหลับเพียงพอหรือไม่ นั่นอาจเป็นสัญญาณของภาวะโลหิตจางภาวะที่ร่างกายขาดเซลล์เม็ดเลือดแดง เพื่อขนส่งออกซิเจนไปทั่วร่างกาย ลิ้นจี่คือทางออกจากธรรมชาติเพื่อจัดการปัญหานี้ ลิ้นจี่มีธาตุเหล็กและทองแดง ซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญที่ช่วยร่างกายผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงและฮีโมโกลบิน ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี นอกจากนี้ วิตามินซีในลิ้นจี่ยังช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีขึ้น เสริมความสามารถในการต้านภาวะโลหิตจาง เมื่อคุณกินลิ้นจี่เป็นประจำ ร่างกายจะได้รับพลังงานเพิ่มขึ้น ผิวพรรณจะดูเปล่งปลั่ง และอวัยวะต่างๆ จะทำงานได้ราบรื่นยิ่งขึ้น สิ่งที่ยอดเยี่ยมคือลิ้นจี่ไม่เพียงช่วยบำรุงเลือด แต่ยังอร่อย ทำให้การดูแลสุขภาพง่ายขึ้นกว่าเดิม ลองกินลิ้นจี่เป็นของว่างระหว่างมื้อ ร่วมกับอาหารที่อุดมด้วยธาตุเหล็ก เช่น เนื้อแดงหรือถั่วเลนทิน เพื่อผลลัพธ์สูงสุด คุณรู้สึกว่าร่างกายมีพลังงานมากขึ้นเมื่อเพิ่มลิ้นจี่หรือไม่ คอมเมนต์บอกเราสิ
ใครควรกินลิ้นจี่อย่างระวังเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยง แม้ว่าลิ้นจี่จะเป็นขุมทรัพย์แห่งโภชนาการ แต่ไม่ใช่ทุกคนควรกินได้อย่างอิสระ ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มต่อไปนี้ ควรระวังเพื่อหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ อันดับแรกคนที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงต้องระวัง ลิ้นจี่มีน้ำตาลธรรมชาติค่อนข้างสูง และการกินมากเกินไปอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง ส่งผลต่อการควบคุมโรค ถัดไป ถ้าคุณกำลังควบคุมน้ำหนัก ควรกินลิ้นจี่อย่างพอเหมาะ เพราะแคลอรี่ในลิ้นจี่อาจสะสมได้ถ้ากินมากเกินไป คนที่มีร่างกายร้อนในมักเป็นสิวร้อนในหรือเลือดกำเดาไหล ควรจำกัดการกิน เพราะความร้อนของลิ้นจี่อาจทำให้อาการแย่ลง โดยเฉพาะเด็กเล็กไม่ควรกินลิ้นจี่ตอนท้องว่าง เพราะอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำลงจากความผิดปกติในการเผาผลาญน้ำตาล นอกจากนี้ถ้าคุณกำลังมีอาการเจ็บคอ ไอแห้ง หรือมีไข้สูง ควรหลีกเลี่ยงลิ้นจี่ชั่วคราว เพราะอาจทำให้อาการรุนแรงขึ้น สุดท้ายคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับหรือความผิดปกติในการเผาผลาญ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนกินลิ้นจี่ เพราะตับต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อจัดการกับน้ำตาลในผลไม้ เพื่อความปลอดภัย ควรกินลิ้นจี่ในปริมาณที่พอเหมาะต่อประมาณ 8 ต่อ 10 ลูกต่อวันต่อ และฟังร่างกายของคุณเสมอ คุณอยู่ในกลุ่มที่ต้องระวังเมื่อกินลิ้นจี่หรือไม่ แชร์เรื่องราวของคุณในคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนกัน
ลิ้นจี่คือของขวัญจากธรรมชาติที่มอบทั้งสุขภาพและความสุขในทุกคำที่กิน แต่คุณรู้หรือไม่ว่าการกินลิ้นจี่ให้ถูกวิธีก็สำคัญไม่แพ้กัน จะทำอย่างไรเพื่อใช้ประโยชน์จากลิ้นจี่ให้เต็มที่โดยไม่มีความเสี่ยง ติดตามต่อไป เพราะส่วนถัดไปจะเปิดเผยเคล็ดลับการกินลิ้นจี่อย่างชาญฉลาด และคำเชิญพิเศษให้คุณลงมือทำตั้งแต่วันนี้ คุณคิดว่าคุณรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับลิ้นจี่แล้วหรือยัง คอมเมนต์บอกเราและรอชมส่วนสุดท้าย
เราได้สำรวจลิ้นจี่ในฐานะขุมทรัพย์แห่งโภชนาการ ตั้งแต่การปกป้องตับรักษาความดันโลหิต ไปจนถึงต้านมะเร็งและเสริมความแข็งแรงให้กระดูก แต่มีคำถามใหญ่ จะกินลิ้นจี่อย่างไรให้ถูกต้อง เพื่อใช้ประโยชน์สูงสุดโดยไม่มีความเสี่ยง ถ้าคุณคิดว่าแค่ปอกเปลือกและกินก็พอ เตรียมเปลี่ยนความคิดได้เลย วันนี้เราจะเปิดเผยวิธีเพลิดเพลินกับลิ้นจี่อย่างชาญฉลาดเพื่อให้ทั้งอร่อยและมีสุขภาพดี และสุดท้ายมีคำเชิญพิเศษรอคุณอยู่ คุณพร้อมหรือยังที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการกินลิ้นจี่
ลิ้นจี่ไม่ใช่แค่อาหาร แต่เป็นศิลปะของการดูแลสุขภาพ ถ้าคุณรู้วิธีใช้ เพื่อเปลี่ยนลิ้นจี่ให้เป็นพันธมิตรของร่างกาย โปรดจำเคล็ดลับเหล่านี้ไว้ อันดับแรก การเลือกผลไม้สดคือกุญแจทอง ค้นหาลิ้นจี่ที่มีเปลือกสีแดงอมชมพู อวบอิ่ม ไม่ช้ำหรือมีกลิ่นแปลก เมื่อปอกเปลือก เนื้อด้านในควรขาวใส ฉ่ำน้ำ และมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ลิ้นจี่สดจะรักษาวิตามิน และสารต้านอนุมูลอิสระไว้ได้มากที่สุด มอบประโยชน์ต่อสุขภาพสูงสุด ในทางกลับกัน ลิ้นจี่ที่เก็บไว้นานหรือเหี่ยวย่นจะสูญเสียสารอาหาร และอาจทำให้ท้องเสีย คุณมักตรวจลิ้นจี่อย่างละเอียดก่อนกินหรือไม่
ถัดไปควบคุมปริมาณลิ้นจี่ที่คุณกินในแต่ละวัน แม้ว่าลิ้นจี่จะอร่อยและมีประโยชน์ แต่การกินมากเกินไปอาจทำให้ร้อนใน ระดับน้ำตาลในเลือดสูง หรือทำให้คุณอิ่มเกินไปจนละเลยอาหารอื่นๆ ปริมาณที่เหมาะสมคือประมาณ 8-10 ลูกต่อวัน หรือเท่ากับชามเล็กๆ ลองกินลิ้นจี่เป็นของว่างระหว่างมื้อหรือของหวานหลังอาหารมื้อเบาๆ แทนการกินตอนท้องว่าง โดยเฉพาะในเด็กเล็ก เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงของภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ การกินลิ้นจี่ร่วมกับอาหารเพื่อสุขภาพ เช่น โยเกิร์ตไร้น้ำตาล หรือถั่ววอลนัทเล็กน้อย จะช่วยปรับสมดุลโภชนาการและเพิ่มประโยชน์ คุณมีนิสัยกินลิ้นจี่ในช่วงเวลาใดของวัน แชร์ในคอมเมนต์สิ
เคล็ดลับสำคัญอีกอย่างคือการกินลิ้นจี่ในสภาพร่างกายที่สบาย ถ้าคุณกำลังมีอาการร้อนใน เจ็บคอ หรือรู้สึกร้อนใน ควรลดปริมาณลิ้นจี่และดื่มน้ำมากๆ เพื่อปรับสมดุลความร้อนของผลไม้นี้ นอกจากนี้ ล้างลิ้นจี่ให้สะอาดก่อนกินเสมอเพื่อกำจัดฝุ่นหรือสารเคมีบนเปลือก การแช่ลิ้นจี่ในน้ำเกลือเจือจางประมาณ 5 นาที แล้วล้างด้วยน้ำสะอาดคือวิธีง่ายๆ เพื่อความปลอดภัย และอย่าลืม ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องน้ำตาลในเลือด น้ำหนัก หรือโรคตับ ควรปรึกษาแพทย์เพื่อปรับปริมาณลิ้นจี่ให้เหมาะสม
สุดท้ายจงสร้างสรรค์กับลิ้นจี่เพื่อไม่ให้รู้สึกเบื่อ แทนที่จะกินสดอย่างเดียว คุณสามารถเพิ่มลิ้นจี่ลงในสมูทตี้ ผสมในสลัดผลไม้ หรือทำน้ำลิ้นจี่ผสมมะนาวเล็กน้อยเพื่อดับร้อน วิธีเหล่านี้ไม่เพียงแค่อร่อย แต่ยังช่วยให้คุณดูดซึมสารอาหารจากลิ้นจี่ได้หลากหลาย ที่สำคัญที่สุด ฟังร่างกายของคุณ ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายหลังกินลิ้นจี่ เช่น รู้สึกร้อนในหรือท้องอืด ให้ลดปริมาณและสังเกตปฏิกิริยา การกินลิ้นจี่อย่างถูกวิธีคือการเคารพร่างกายของคุณ เปลี่ยนลิ้นจี่แต่ละลูกให้เป็นยาธรรมชาติ คุณมีไอเดียอะไรในการทำอาหารจากลิ้นจี่ให้อร่อยบ้าง คอมเมนต์บอกเราและสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนสิ
ลิ้นจี่ไม่เพียงเป็นของขวัญแห่งฤดูร้อน แต่ยังเป็นกุญแจสู่ร่างกายที่แข็งแรงและเต็มไปด้วยพลังงาน ตั้งแต่การปกป้องตับ รักษาความดันโลหิต ไปจนถึงต้านมะเร็ง และทำให้กระดูกแข็งแรง ลิ้นจี่พิสูจน์แล้วว่าเป็นซูเปอร์ฟู้ดที่ทุกคนควรลอง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องรู้วิธีการกินลิ้นจี่อย่างชาญฉลาด เลือกลูกที่สดใหม่ กินในปริมาณที่เหมาะสม และผสมผสานกับวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดี วันนี้เราได้สำรวจความลับของลิ้นจี่ด้วยกัน และตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะลงมือทำ
เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ไปตลาดเลือกลิ้นจี่ที่ฉ่ำน้ำ และลองใช้เคล็ดลับที่เราแชร์ แค่1สัปดาห์ที่กินลิ้นจี่อย่างถูกวิธี คุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างในร่างกายตั้งแต่ผิวที่เปล่งปลั่ง พลังงานที่ล้นเหลือ ไปจนถึงความรู้สึกเบาสบายจากภายใน คุณพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนลิ้นจี่ให้เป็นเพื่อนคู่ใจด้านสุขภาพ คอมเมนต์บอกเรา แชร์ประสบการณ์ของคุณเมื่อกินลิ้นจี่ หรือแม้แต่สูตรสร้างสรรค์จากลิ้นจี่ที่คุณชื่นชอบ
อย่าลืม ถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดปุ่มไลค์เพื่อสนับสนุนเรา แชร์เพื่อส่งต่อความรู้ให้เพื่อนๆ และกด subscribe ช่องของเราเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับการดูแลสุขภาพที่น่าสนใจอื่นๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทันที เพื่อเป็นคนแรกที่ได้ดูวิดีโอใหม่ มาร่วมกันสร้างชีวิตที่มีสุขภาพดี และเต็มไปด้วยความสุข คุณจะเริ่มต้นกับลิ้นจี่อย่างไร บอกเราในคอมเมนต์และมาร่วมสร้างชุมชนที่มีสุขภาพดีด้วยกัน